สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้นะปูเป้จะมาบอก3วิธีในการถูกหวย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 นั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากถูกหวยนะคะ เข้ามารับฟังคลิปนี้ของปูเป้ด่วนๆเลยนะคะปูเป้มีวิธีการที่จะทำให้เพื่อนถูกหวยไปกับปูเป้นะคะ วิธีแรกเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะ จัดบ้านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สะอาดตานะคะ เชื่อเลยว่าบ้านแต่ละบ้านมีเทวดาแล้วก็แม่บ้านเขาเรียกว่าผีบ้านผีเรือนอยู่นะ ซึ่งเขาก็ไม่ปลื้มสักเท่าไหร่นะ ถ้าหากว่าเห็นบ้านสกปรกรกรุงรังนะคะ เขาก็จะไม่อยู่และเขาก็จะ ไม่ช่วยเรื่องโชคเรื่องลาภให้กับเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านเพื่อนๆรกก็ต้องเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยนะคะ คืออยากให้กวาดตอนเช้ากวาดตอนเย็นยิ่งดีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ห้องหับก็จัดให้มันสะอาดสะอ้านนะคะ ที่นอนหมอนมุ้งก็เก็บให้มันเป็นระเบียบนะ อย่าให้มันระเกะระกะนะคะ ข้อ2นะคะ เมื่อเพื่อนๆนั้นทานข้าวแล้วอ่ะ ให้เพื่อนๆล้างทำความสะอาดทันทีทันใดเลยนะ อย่าหมักหมมไว้หลายๆวันนะคะ เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนไม่ชอบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าหากมีพวกแก้วจานชามแตกแล้วเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะ รีบเอาไปทิ้งให้ด่วนๆๆเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้ขัดโชคขัดลาภและจะทำให้ คนในบ้านทะเลาะกันและมีความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ ให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะกับพ่อค้าแม่ค้าที่อารมณ์ดีแต่งตัวสวยนะคะ พร้อมที่จะขายแล้วก็พูดจาดึงดูดให้เราซื้อนะคะ อย่าไปซื้อกับพ่อค้าที่ หงิกหน้าตาหงิกงอไม่ค่อยรับแขกอะไรประมาณนี้นะคะ จะทำให้ขัดโชคขัดลาภเรานั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนั้นศึกษาดีๆนะ เขาก็จะมีบอกเหมือนกันนะ อันที่ปุ๊เป้บอกว่าซื้อกับพ่อค้าอารมณ์ดีเนี่ยเป็นแค่ โดยรวมเท่านั้นนะ แต่สำหรับให้เจาะลึกไปจริงๆแล้วว่าเขาก็จะมีบอกว่า คนเกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ จะซื้อกับพ่อค้าลักษณะใดอายุเท่าไหร่ ผู้หญิงหรือผู้ชายผิวพรรณลักษณะเป็นอย่างไรและต้องซื้อที่ทิศอะไร นะคะ อันเนี้ยมันมีบอกอยู่นะคะ เดี๋ยวปูเป้น่ะ ขอศึกษาข้อมูลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปูเป้ก็จะ นำมาลงให้เพื่อนๆได้รับทราบนะคะ แต่ว่ามันก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลอีกและก็ลองดูนะคะ ซึ่งปูเป้เคยทดสอบอยู่นะคะว่างวดนั้นน่ะ เขาให้ปูเป้ ปูเป้ต้องซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่กับ คนที่ขายอยู่ตรง ร่องน้ำสกปรกสกปรกมาตรง ถังขยะหรือสิ่งกีดขวางจะทำให้ถูกลอตเตอรี่นะคะปูเป้ก็ซื้อคือตอนนั้นน่ะพ่อค้า อยู่ขายอยู่ข้างถังขยะคือเหม็นมากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเข้าไปเพราะว่าอยู่ใกล้ถังขยะแล้วก็ร่องน้ำสกปรกนะเป้ก็ลองซื้อดู มันก็จริงนะคะปูเป้ถูก2ตัวนะคะ เลขท้าย2ตัวนะคะ และปูเป้ก็ตามหาสถานที่แบบนี้ซึ่งมันก็ไม่มีเลยนะคะวันนั้นน่ะ เหมือนปูเป้ไปซื้อที่วัดแต่วัดมันก็ค่อนข้างไกลจากบ้านปูเป้เนาะและอันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งนะถ้าหากว่าใครที่เคยได้ยินมาน่ะมันเรื่องจริงนะคะแบบบางคนเนี้ย คิดกันเป็นช่วงเวลาเลยก็ว่าได้นะว่าต้องซื้อกับผู้หญิงผิว สองสีร่างท้วม หน้าไปทางทิศตะวันขายอยู่ตรงทิศตะวันออกแล้วก็ต้องซื้อช่วงเวลาบ่าย2 โมงถึง5 โมงเย็นอะไรทำนองนี้นะคะมันมีอยู่จริงนะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ก็มีเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย